สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แพรจะพาเพื่อนๆมาทำก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นนะคะ แพรได้หางวัวมานะคะ แล้วแพรก็มีลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เนื้อเอ็นติดเอ็นนะคะ บางส่วนเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะว่าเราจะทำกันยังไงนะคะ ตามมาเลยค่ะ แพรได้เนื้อเอ็นนะคะ มาจากร้านเอเชียช็อปที่สวีเดนนะคะ แล้วก็จะมีหางวัวด้วยนะคะ หางวัวแพรก็ได้มาจากที่เดียวกันนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นจากการล้างทำความสะอาดหางวัวแล้วก็เนื้อติดเอ็นค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการหั่นเอ็นติดเนื้อนะคะ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ ไม่ต้องเล็กมากไม่ใหญ่มากนะคะ พอเราตุ๋นมันก็จะหดลงไปอีกนิดนึงนะคะ เรามาทำการหั่นให้เสร็จเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการ ทำเครื่องต้มของเรานะคะ แพรก็จะใส่ทุกอย่าง เครื่องต้มของเราก็จะเป็นเครื่องต้มรวมนะคะ แล้วแพรก็ใส่ไปแล้วก็เราใส่ตามชอบนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยก็ได้เหมือนกันนะคะ นั้นเราก็จะมามัดเครื่องต้มของเรานะ เครื่องเครื่องตุ๋นของเรานะคะ ให้มิดชิดนะคะ แล้วจากนั้นก็ไปเตรียมทำการต้มเลยค่ะ ทำการเตรียมเครื่องต้มนะคะ ก็คือจะมีแครอทหนึ่ง เอ่อ หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็หอมหนึ่งหัว แพรก็ตัดหั่นแล้วก็ฝานเปลือกแครอทให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งน้ำในหม้อสี่ลิตรนะคะ แล้วใส่หอมที่เราหั่นเรียบร้อย แล้วก็ใส่เครื่องต้มตุ๋นลงไป แล้วก็แครอทนะคะ ตามด้วยน้ำตาลกรวดหนึ่งกำมือนะคะ ใส่ซอสเกาหลีหรือซอสฝาเขียวลงไปสามช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณเอานะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ ประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ คนๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ไปต้องใส่เกลือด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ใส่รากผักชีลงไปประมาณสามกิ่งนะคะ แล้วก็รากต้นขึ้นช่ายนะคะ โคนต้นขึ้นช่ายค่ะ จากนั้นเราก็นำหางวัวแล้วก็เอ็นติดเนื้อของเราใส่ลงไปนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะมีฟองขึ้นมาแล้วเราเทียวช้อนฟองของการต้มออกนะคะ เพื่อจะทำให้น้ำซุปของเราไม่ขุ่นนะคะ แล้วเราอย่าลืมใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยลงไปสักสามใบนะคะ สองใบ สามใบ แล้วแต่นะคะ เพื่อจะให้น้ำซุปของเรามีกลิ่นหอมนะคะ เราต้มต่อไปจนเนื้อเปื่อยนะคะทุกคน ต้มต่อไปเรื่อยจนน้ำจนเนื้อของเราเปื่อยดีนะคะ เราก็ตักถุงเอ่อเครื่องต้มของเราออกนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปจนทุกอย่างเปื่อย แล้วก็ ถือว่าเป็นน้ำซุปของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ ลืมไปว่าแพรลืมใส่ลูกชิ้นนะคะ แพรใส่ลูกชิ้นไปแล้วก็ลืมกด กล้องถ่ายวิดีโอนะคะ เราใส่ลูกชิ้นลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขา พองตัวอยู่ในน้ำซุปนะคะ จะได้ดูดซับน้ำซุปนะคะ แช่เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ แช่ในน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็เรามาทำความสะอาดผักกันนะคะ นั้นก็มาล้างหอมและผักชีทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการต้มน้ำใส่เกลือลงไปแล้วก็ตามด้วยเส้นที่เราแช่น้ำไว้จนอ่อนนะคะ การต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าเส้นเราจะนุ่มนะคะ จากนั้นก็มาคลุกเส้นของเรากับกระเทียมเจียวที่แพรเจียวไว้ในรอบที่แล้วนะคะ แพรทำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีกระเทียมเจียวใส่หนังหมูนะคะ แล้วก็มาทำการคลุกเส้นเพื่อไม่ให้เขาติดกันนะคะ จะมาทำการลวกผักนะคะ โดยการใส่เกลือลงไปแล้วก็ใส่ผักลงไป การใส่เกลือคือการทำให้สีสันเขายังไม่สลดนะคะ ทำให้สีสันเขาสวยงามเหมือนเดิมนะคะ ลวกให้ พอนะคะ พอ พอให้เขายุบตัวลงไปก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาน็อกในน้ำเย็นนะคะ เพื่อสต็อปการ หยุดการ ทำการสุกของผักนะคะ เพื่อให้สีสันยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำการจัดชามก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ใส่เส้นลงไปนะคะ ใส่เส้นตามชอบเลยค่ะ มากน้อยแค่ไหนก็ตามที่ชอบ วันนี้แพรทำให้หนุ่มๆก่อนนะคะ ของแพรค่อยจัดทีหลังนะคะ ตามด้วยถั่วงอก แล้วก็ผักป่วยเล้งนะคะ แพรไม่ได้ใช้ไอ้ผักบุ้งนะคะ แพรใช้ผักป่วยเล้งแทน ผงชูรส น้ำตาล แล้วก็ใส่พริกตามชอบนะคะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ กระเทียมเจียว หอมผักชีนะคะ แล้วเราก็ทำการเทน้ำใส่น้ำซุปเลยค่ะ เรามาจัดใส่น้ำซุปเลยนะคะ แพรก็ใส่ลูกชิ้นไปก่อน ตามด้วยเนื้อเอ็นติดมันติดเนื้อนะคะ ตุ๋น แล้วเราก็ใส่หางวัวลงไปค่ะ มันจะร้อนร้อนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวของเรา ต่อไปเราก็จะมาใส่น้ำซุปนะคะ ใส่น้ำซุปตามชอบเลยค่ะ แพรก็จะใส่ให้ลูกชายก่อน ก็พริกก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าลูกทานเผ็ดไม่ค่อยได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยว เนื้อตุ๋นหางวัวแล้วก็เอ็นติดเนื้อของเรานะคะ แล้วก็ไปทำการรับประทานกันเลยค่ะ อ่าน้องเอิร์ธกินใหม่สิ ชิมใหม่สิ จิ้มเนื้ออีกรอบนึงสิลูก เมื่อกี้ไม่ได้มา อันนั้นเป็นเอ็น เดี๋ยวใส่โอ้เนื้อนิ่มมาก โอเค ลองชิมสิคะ นุ่มไหม นุ่มไหมคะ
นุ่มครับ
ต้มทั้งวันเลยนะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
สิบคะแนนให้เท่าไหร่
หึ
Score of ten, how many score you give me? <laughs> eleven. Thank you วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย คนนี้กินอะไร